แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พายสตรอเบอรี่สูตรทำง่ายๆจากแป้งเวียดนาม หอมอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆอยู่ดูเนื้อแป้งพายนะคะ และนี่ก็คือเนื้อแป้งพายของเรานะคะ ที่ทำจากแป้งเวียดนาม โอ้โห พองน่ากินมากเลยค่ะ เราก็จะพับให้เขาเป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับพายสตรอเบอรี่สูตรทำแป้งพายง่ายๆจากแป้งเวียดนามค่ะ หน้าตาดีแบบนี้ต่อยอดทำขายได้เลยนะคะสำหรับคนรักสุขภาพไม่ต้องเสียเวลานวดแป้ง ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ในส่วนของแป้งพายนะคะเพื่อนๆง่ายมากเลยค่ะ เจ๊ปานจะใช้แป้งเวียดนาม แผ่นแป้งเวียดนามแบบนี้ แผ่นแผ่นแป้งที่ใช้ทำสลัดโลนะคะ เอ่อเอามาทำเป็นพายแบบง่ายๆกันค่ะ นำไข่นะคะ ใส่ลงไปในจานแบบนี้ แล้วนำเนยสดนะคะ เจ๊ปานจะใช้เนยเค็มนำไปละลายก่อนนะคะ ให้เขาเป็นน้ำๆแบบนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตีไข่กับเนยนะคะ ให้เข้าเนื้อกัน อันนี้คือสูตรที่ง่ายมากๆ ไข่และเนยเข้าเนื้อกันดีแล้วนะคะ นำแผ่นแป้งเวียดนาม เอาไปเอ่อให้ชุ่มเลยค่ะ ก็คือแช่ลงไปในเนื้อไข่กับเนยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย ให้เนื้อแป้งเนี่ยเขาโดนไข่กับเนยนะคะ แผ่นแป้งเขาโดนเนื้อเนยและไข่จนชุ่มแล้วนะคะ เจ๊ปานจะพับตัวแป้งนะคะ ให้เป็นทรงสี่เหลี่ยม พับทุกมุมเลยค่ะ แป้งเขาก็จะเริ่มนุ่มขึ้นด้วยนะคะ อันนี้คือแป้งวงกลม ถ้าเป็นแป้งสี่เหลี่ยมก็ทำเหมือนกันค่ะ เอามาพับให้เขาเป็นทรงสี่เหลี่ยมประมาณนี้ค่ะ ในพายหนึ่งชิ้น เราจะใช้แป้งสองแผ่นนะคะ ใช้แผ่นแป้งเวียดนาม เอามาแช่ไข่และเนยที่เหลือนะคะ ก็คือชิ้นหนึ่งเนี่ยใช้ไข่ประมาณหนึ่งฟอง พายหนึ่งแผ่นหนึ่งชิ้นนะคะ ใช้ไข่หนึ่งฟองแล้วก็เนยสดนะคะ เนยเค็ม นำแป้งแผ่นแรกวางลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้เนื้อแป้งเวียดนามก็เริ่มนิ่มแล้วนะคะ เราก็จะพับให้เขาเป็นทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกันค่ะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ เท่านี้เราก็จะได้แป้งพายที่ทำจากแป้งเวียดนามแล้วนะคะ นำมาอบในเตาอบหม้อทอดไร้น้ำมันหม้ออบลมร้อน ความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบองศาใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะคะ และนี่ก็คือเนื้อแป้งพายของเรานะคะ ที่ทำจากแป้งเวียดนาม โอ้โห พองน่ากินมากเลยค่ะ พร้อมที่จะเอามาประดับทำเบเกอรี่ต่อไปเลยค่ะ เนื้อแป้งเขาก็จะกรอบๆพองๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะใช้ช้อนเนี่ย เอ่อ เคาะลงไปให้เขาแบนลงไปหน่อยนะคะ แบบนี้ กดลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่แยมนะคะ เจ๊ปานมีแยมสตรอเบอรี่ เพื่อนๆมีแยมสับปะรด แยมบลูเบอรี่ แยมฟรุตสลัดอะไรได้หมดเลยนะคะ เราก็ประดับ ให้สวยงามน่าทานเลยค่ะ เอาโรยน้ำตาลไอซิ่งลงไปหน่อยนะคะ น้ำตาลไอซิ่งเจ๊ปานก็เอาน้ำตาลทรายไปปั่นนะคะ ไปบดแบบง่ายๆเลยค่ะ แบบบ้านๆเราเลยนะคะ ประดับให้น่ากินเลย ประดับด้วยยอดพริก <laughs> ยอดพริกอยู่ในสวนนะคะ ทำให้มีสีสันหน่อย แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พายสตรอเบอรี่ สูตรทำง่ายๆจากแป้งเวียดนาม เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าน่ากินมาก เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมากเลย หอมอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆดูดูเนื้อแป้งพายนะคะ ก็คือเป็นเนื้อแป้งกรอบๆเลยค่ะ เราก็ใช้แค่เนยกับไข่เองนะคะ แล้วก็แผ่นแป้งเวียดนาม น่ากินมากเลย เจ๊ปานขอตัวไปทานขนมก่อนนะคะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้าง เมนูพายสตรอเบอรี่ พายสับปะรด หรือพายบลูเบอรี่นะคะ ทำง่ายแบบนี้ขั้นตอนง่ายวัตถุดิบน้อย ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ